ฮานี่เมินเบนชี้ยังไม่ถึงระดับ จับตาศึกค้างคากับไรอัน การ์เซีย โดยล่าสุดนั้นเดวิน ฮานี่เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่น Welterweight คนล่าสุดออกโรงสวน Conor Benn หลังอีกฝ่ายวิจารณ์ฟอร์มการชนะคะแนนไบรอัน นอร์แมนจูเนียร์ว่าน่าเบื่อและทำคนหลับ ฝั่งเบนเพิ่งโค่นคริสยูแบงค์จูเนียร์ในไฟท์รีแมตช์ในรุ่นมิดเดิลเวทและประกาศว่าจะลดน้ำหนักกลับมาชกในรุ่น Welterweight ไฟท์หน้า พร้อมบอกว่าไฟท์ของตัวเองเร้าใจกว่าฮานี่หลายเท่า ขณะที่โปรโมเตอร์อย่างเอ็ดดี้เฮิร์นก็เผ็ดไม่แพ้กัน มองว่าฮานี่ชกแบบกลัวไม่อยากปะทะคำพูดดังกล่าวทำให้ฮานี่ถึงกับของขึ้นเจ้าตัวตอบโต้ทันทีว่าเบนยังไม่เคยพิสูจน์อะไรในระดับโลก Conor Benn เทียบผมไม่ได้เลยชัยชนะใหญ่สุดของเขาก็แค่ชนะคริสยูแบงค์ที่เขาลดน้ำหนักจนเสียทรงไม่เคยเป็นแชมป์โลกไม่เคยมีผลงานระดับท็อปฮานี่กล่าวแบบตรงไปตรงมาพร้อมแซะเฮิร์นว่าเหมือนแฟนเก่าที่ตามแขวะไม่เลิกส่วนบิลฮานี่พ่อและผู้จัดการส่วนตัวก็เสริมแรงเช่นกันไม่ใช่ Conor Benn แต่เป็นคอนเนอร์เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้แชมป์เมื่อไหร่จะมีผลงานระดับเดียวกับเดวินด้วยเหตุนี้ชื่อของเบนจึงแทบไม่เข้าข่ายสำหรับไฟต์ต่อไปของทางเดวินฮานี่แต่ยังมีศึกที่ทีมฮานี่มองว่าค้างคาคือการรีแมตช์กับไรอัน การ์เซียหลังปีก่อนการ์เซียชนะคะแนนแต่ไฟต์ถูกยกเป็น no contest เพราะตรวจพบสารกระตุ้นต้องห้ามออสทาลินฝั่งบิลฮานี่ย้ำว่าศึกนี้ฝังลึกมาตั้งแต่สมัยสมัครเล่นดังนั้นการ์เซียยังอยู่ในเรดาร์แน่นอนขณะเดียวกันไรอัน การ์เซียเพิ่งประกาศเตรียมขึ้นชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่น Welterweight กับทาง Mario Barrios ซึ่งผู้ชนะมีโอกาสสูงจะถูกวางเป็นคู่ต่อไปของทางเดวิน ฮานี่เช่นเดียวกับผู้ชนะระหว่างซาเคอร์สตีเวนสันกับทางทิฟิโมโลเปสที่คาดว่าจะชกกันในช่วงต้นปีหน้าด้านฮานี่เองยังคงย้ำชัดว่าพร้อมเจอทุกคนที่แฟนมวยยกให้เป็นตัวท็อปใครก็ได้ที่พวกคุณบอกว่าเป็นของจริงฮานี่กล่าวแต่เบนเขาไม่ใช่ของจริงแน่นอน เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ